เฮ้ยคุณระวัง
เป็นแค่คนงานก่อสร้าง เจ็บแค่นี้มันไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าหนังมันคงจะด้านหมดแล้ว แกจำใส่หัวสมองแกไว้ด้วยนะเขาเป็นของฉันอย่าไปโส
ปีเตอร์ เดี๋ยวแกต้องไปคุมไซต์งานก่อสร้างของโครงการใหม่ ที่กำลังปรับปรุงอยู่แทนพี่ชั่วคราวนะ เดี๋ยวพี่ต้องไปคุยเรื่องร่างสัญญากับคุณจิรายุเขาก่อน เดี๋ยวถ้าพี่เสร็จธุระแล้วพี่จะรีบตามเข้าไปนะ
ได้เลยครับพี่ลูกหมูไม่มีปัญหา
เออ มีคนมารอแกอยู่ที่แผนกต้อนรับน่ะ
ใครเหรอครับพี่ลูกหมู
แกก็ไปดูเองสิ
บีม
พี่ปีเตอร์ กว่าจะมาให้บีมรอตั้งนานแน่นั่งก่อนค่ะ พี่รู้ไหมว่าบีมน่ะคิดถึงพี่มากๆเลยนะ
แล้ววันนี้บีมมาหาพี่มีอะไรหรือเปล่า
เอ้าก็จะให้พี่พาไปดูแหวนมั่นไงคะ
วันนี้พี่ไม่ว่างหรอก พี่ต้องเข้าไปดูแลไซต์งานแทนพี่ลูกหมู
เอ้า หรอคะ งั้น บีมขอไปด้วยสิ พี่ดูงานเสร็จแล้วพี่ค่อยพาบีมไปดูแหวนต่อก็ได้ค่ะ
ไม่ได้บีมพี่ไปทำงานนะและอีกอย่างถ้าให้คนนอกเข้าไปคนเขาจะมองไม่ดี
คนนอกอะไรกันล่ะปีเตอร์
พี่หมู
น้องบีมเขาเป็นถึงว่าที่คู่หมั้นของแกทั้งคนเลยนะ
พี่ลูกหมู สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ ถ้าอยากไปกับปีเตอร์ บีมก็ไปได้เลยนะ พี่อนุญาต
พี่ลูกหมูทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
เห็นไหมคะพี่ปีเตอร์พี่ลูกหมูอนุญาตแล้ว เท่ากับว่า บีมไปด้วยได้
นี่วันเร่งมือเข้าล่ะ ถ้างานไม่เสร็จเดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวนะ
รู้แล้วนะก็เร่งมืออยู่เนี่ย
นี่ทุกคน
หัวหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหัวหน้า
มีอะไรหรือเปล่าคะ
พวกเธอทำงานกันให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยววันนี้จะมีเจ้าของโครงการมาตรวจดูความคืบหน้า ฝากแจ้งคนอื่นๆด้วยนะ
ได้ค่ะหัวหน้า
เรื่องที่ฉันจะบอกมีเท่านี้แหละ ไปแยกย้ายทำงานกันได้
ค่ะ
นี่เฟิร์น เธอว่าเจ้าของโครงการหน้าตาจะเป็นยังไง จะหล่อหรือเปล่า
วันเจ้าของโครงการเขาเป็นผู้หญิงหยุดเพ้อเจ้อแล้วไปทำงานต่อได้แล้วไป
โห ผู้หญิงเหรอ เสียดายอ่ะ
ไปไปมัวแต่พูดเล่นไม่อยากกินข้าวแล้วไง
อ๋อรู้แล้วนะโอ้โห
จริงๆเลยเพื่อนคนนี้
เดี๋ยวเชิญคุณปีเตอร์ตามสบายเลยนะครับ นี่หมวกครับ
ขอบคุณมากครับ
กว่าจะถึง ร้อนจะตายอยู่แล้ว
คุณปีเตอร์ครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปเอาแบบร่างโครงการก่อนนะครับ คุณปีเตอร์สามารถเดินดูไซต์งานก่อนได้เลยนะครับ
ได้ครับ
ขอตัวก่อนครับ
ไปบีม
เดี๋ยวพี่ปีเตอร์ พี่จะออกไปจริงๆเหรอ แดดร้อนขนาดนี้ เดี๋ยวผิวก็ไหม้หมดหรอก
บีม พี่ต้องออกไปดูงาน ถ้าบีมร้อนบีมก็นั่งรออยู่ข้างในนี่แหละ
ก็ได้ งั้นบีมรออยู่ข้างในนะ รีบมาด้วยล่ะ
เฮ้ย คุณระวัง เอ้ย
อันนี้ชีทสรุปข้อสอบเทอมนี้เอาไปอ่านซะนะ
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรฉันไม่อยากเห็นนายสอบตกอีก สู้ๆนะแว่นฉันเป็นกำลังใจให้ ขอโทษค่ะ
เป็นไรไหมครับคุณ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากนะคะ
โอ๊ย เฟิร์น เกิดเรื่องอะไรขึ้นอ่ะ
วัน
พอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ข้อเท้าก็น่าจะพลิก
อ๋อค่ะ เป็นไรมากไหมเฟิร์น
ฉันไม่เป็นไร
ผมว่าเข้าไปนั่งพักข้างในก่อนดีกว่าครับ
ค่อยๆเดินนะ
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงนู้นหรือเปล่า
ค่อยๆเดินนะครับ ค่อยๆนะ
โอ๊ย
ขอโทษครับ โห บวมเยอะเลยนะครับเนี่ย ไปหาหมอนะครับ เดี๋ยวผมพาไป
ไม่เป็นไรหรอกค่ะนิดเดียวเองเดี๋ยวก็หาย
เฟิร์น คุณเขาจะพาไปก็ไปเถอะนาอย่าดื้อเลย
วัน
หืมยายพวกก่อสร้างนี่แกโดนแน่ ฮัลโหลค่ะพี่หมู มีพวกก่อสร้างที่ไหนก็ไม่รู้ มาก่อแก่พี่ปีเตอร์ค่ะ หนูว่ามันจ้องจะจับพี่ปีเตอร์แน่ๆเลยค่ะ พี่รีบมานะคะ ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ ดีขึ้นบ้างไหมครับ
ดีขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมเต็มใจ
ไม่ต้องไปช่วยมันหรอกค่ะพี่ปีเตอร์
บีม
เป็นแค่คนงานก่อสร้าง เจ็บแค่นี้มันไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าหนังมันคงจะด้านหมดแล้ว
บีม ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
บีมพูดความจริงค่ะพี่ปีเตอร์ มันก็แค่สร้างเรื่องสำออยเป็นวันๆ เจ็บแค่นี้ไกลหัวใจเยอะค่ะ
ถ้างั้นฉันขอตัวนะคะ ไปเถอะวัน
คุณอย่าฝืนเลยดีกว่าครับ
ปีเตอร์ แกทำอะไรของแก
พี่หมู
แกไม่ต้องมาพูดเลย เรามีเรื่องต้องคุยกัน ส่วนเธอแม่สาวก่อสร้าง มีหน้าที่อะไรก็รีบไปทำซะ
ค่ะ คุณลูกหมู
ไปปีเตอร์
ครับ
จะไปไหน
คุณจะทำอะไรฉันอะ
เกะกล้ามากนะไม่ยุ่งกับคู่หมั้นฉัน น้ำไม่อาย
คุณปล่อยฉันนะ ฉันยังไม่ทำอะไรให้เลย
เหรอ ฉันเห็นกับตาว่าเธออ่อยพี่ปีเตอร์ แกจำใส่หัวสมองของแกไว้ด้วยนะ เขาเป็นของฉัน อย่าไปสูง
เฟิร์น
สาวก่อสร้างอย่างพวกแก ไปหาพวกคนงานโน่นถึงจะเหมาะ
อ้าวคุณ ทำไมพูดจาสุนัขไม่รับประทานแบบนี้ล่ะคะ เพื่อนฉันก็บอกแล้วไงว่ามันไม่มีอะไร
ฉันไม่สน ก่อนไป ขอสั่งสอนหน่อยเถอะ
ปีเตอร์ ทำไมนายทำแบบนี้ ฉันอุตส่าห์ไว้ใจแก ให้แกมาคุมงานแทนฉัน แต่แกกลับไปคุกคีกับสาวก่อสร้างพวกนั้นเนี่ยนะ
พี่หมูเขาแค่เกิดอุบัติเหตุ ผมก็เลยช่วยไว้
หรอ พี่ดูสายตาแกก็รู้แล้วว่าแกคิดอะไร
ผมบอกพี่ก็ได้ เขาคือคนนั้น คนที่ผมเคยเล่าให้พี่ฟัง คนที่ทำให้ผมเรียนจบมาถึงทุกวันนี้
จริงเหรอ
จริงครับ
แต่ยังไงบีมก็ดีกว่าอยู่ดีแหละ
พี่หมู
ฉันละเบื่อแกจริงๆเลยปีเตอร์
ปล่อยเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้นะ
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยคุณ
มานี่นี่ถ้าคุณไม่ปล่อยฉันจะบอกคุณลูกหมู บอกไปเขาก็ไม่เชื่อคำพูดของพวกแกหรอกพี่ปีเตอร์กับพี่ลูกหมูมันโง่จะตายฉันหลอกมันมาได้ทุกเรื่องแล้วแกเรื่องแค่นี้มันง่ายจะตาย
หืมความคิดคุณนี่มันต่ำจริงๆเลยนะคะ
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ
มาครับพี่หมู
พี่ปีเตอร์พี่ลูกหมู โอ๊ย นี่เธอผลักฉันไปเนี่ย
บีม
พี่ปีเตอร์พี่ลูกหมูคะ สองคนนี้เขาทำร้ายบีมค่ะมันไม่พอใจบีมอิจฉาที่บีมเป็นคู่หมั้นของพี่ปีเตอร์ จัดการมาเลยค่ะพี่ลูกหมู
ฉันก็ไม่พอใจเหมือนกัน
หมายความว่ายังไงคะ
เลิกเสแสร้งได้แล้วบีมพี่กับพี่หมูได้ยินหมดแล้ว
เธอนี่มันรู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆเลยนิสัยธาตุแท้ของเธอมันเป็นแบบนี้นี่เอง
พี่หมูบีมอธิบายได้นะคะ
ฉันคิดว่าเธอเป็นคนดีเหมาะสมกับน้องชายฉัน แต่ไม่เลยแม้แต่นิดเดียวไป ออกไปจากชีวิตน้องชายฉันเดี๋ยวนี้
พี่หมู
หรือจะต้องให้ฉันลาออกไปไป
ไปก็ได้
คุณโอเคใช่ไหม
ฉันโอเคค่ะ
เฟิร์นเราไปกันเถอะ เดี๋ยว ต่อไปนี้พวกเธอไม่ต้องมาทำงานที่นี่แล้วนะ
พี่หมู
เรื่องแค่นี้ถึงกับต้องไล่ออกเลยเหรอคะ
นั่นสิคะ มันไม่ใช่ความผิดของพวกเราด้วยซ้ำ
พี่หมูไม่ใจร้ายไปหน่อยเหรอครับ
ใครบอกว่าฉันจะไล่ออกล่ะ ฉันจะให้พวกเธอมาช่วยงานที่บริษัทต่างหาก
คะ ช่วยงานที่บริษัท
ใช่ เพื่อเป็นการตอบแทนที่เธอช่วยน้องชายฉันให้เรียนจบ
นายแว่น นี่นายเองเหรอ
ใช่ ฉันเอง
เป็นไงบ้าง ไม่เจอกันนานเลย สบายดีไหม
ฉันสบายดีเดี๋ยวเธอไปทำงานที่บริษัทพี่สาวฉันนะเอาเพื่อนเธอไปด้วยก็ได้
ขอบใจนะนายแว่น ขอบคุณมากนะคะคุณลูกหมู
ไม่เป็นไรจ้ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน